เป็นฝ้านะคะ เป็นฝ้าหนักมากนะคะบริเวณโหนกแก้มสองข้าง เป็นที่คางนะคะ หนักมากรักษาก็หลายปีนะคะ เป็นตั้งแต่อายุสามสิบต้นๆนะคะ ก็รักษามาเรื่อยค่ะ ไม่ไม่ไม่ดีขึ้นเลยค่ะ ใช่
แล้ว แบบดูแลกับพี่ตุ๊กเนี่ยก็คือใช้วิธีการแค่สองวิธีการนะคะ
ค่ะใช่
อ่าในการดูแลรักษาแล้วยุ่งยากไหม
ไม่เลยค่ะทำตามคำแนะนำของพี่ตุ๊กนะคะ คือง่ายทุกอย่างเราก็คือทำตามคำแนะนำเลย เป็นสมุนไพรพอกสดนะคะ อ่า พอเสร็จแล้วนี่ก็รอให้เกิดอาการนะคะ ครั้งแรกนี่ก็คือ พอพอไปได้สักสามครั้งนี่คือเห็นผลเลยค่ะ ระยะเวลานะคะไม่นานด้วย
ไม่นานนะ
พี่ตุ๊กนะคะโกหกอย่างเดียวเลยค่ะ บอกว่าใช้เวลาหกถึงแปดเดือน อันนี้ยังไม่พอสามเดือนเลยค่ะ จากฝ้าหนาๆเต็มหน้านี่คือหลุดออกหมดแล้ว ใช่ค่ะ แล้ว
มั่นใจไหม
มากที่สุดไม่เคยไม่เคยไปไหนแล้วถอดแมสตอนนี้นะคะถอดแบบโอมสบายใจ
แต่ครั้งนี้คือ Amazing ว้าว
ใช่ค่ะทุกครั้งไปว้าวทุกครั้งว้าวแบบว้าวเลยค่ะว้าวทุกครั้งสิบครั้งนี่ก็คือใช้เวลาประมาณไม่ไม่ถึงสามเดือนก็หน้าก็ดีขนาดนี้ค่ะ ไม่ต้องรอครึ่งปีเลยค่ะ แต่ต้องทำตามคำแนะนำของพี่ตุ๊กนะคะ
ค่ะ
อ่าตามนั้นเลยค่ะ มันจะเป็นอะไรที่แบบ โอ้มาเถอะค่ะ อยากจะแนะนำให้มานะคะ